สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ถือว่าระบาดไปทั่วทุกมุมโลกนะครับ อุตสาหกรรมการบินถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักในวิกฤตการณ์ครั้งนี้นะครับ ซึ่งไม่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น อุตสาหกรรมการบินทั่วทั้งโลกได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับ ขณะที่ไทยจะมีการเปิดทำการบินภายในประเทศในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ แต่ทั้งโลกยังคงหยุดทำการบินอยู่นะครับ เราจะมาดูนะครับว่าอุตสาหกรรมการบินได้รับผลกระทบอย่างไรในทั่วทุกมุมโลก ขณะที่สายการบินทั่วโลกที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ นอกจากประเทศไทยแล้วเราพบว่าสายการบินในต่างประเทศได้รับผลกระทบอย่างหนัก เริ่มจากสายการบินของออสเตรเลียนะครับ ซึ่งถือว่ามีวิกฤตอย่างหนักต้องมีการหยุดทำการบินไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระหว่างประเทศและ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในประเทศนะครับ ระยะเวลายาวนานไปถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม เช่นเดียวกันกับเครื่องบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับที่ได้มีการหยุดทำการบินไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการลดระดับการบินลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งได้มีการหยุดทำการบินไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเดือนพฤษภาคมเลยนะครับ ขณะที่สายการบินที่กำลังเข้าวิกฤตอย่างหนักและอาจจะได้รับผลกระทบถึงขั้นล้มละลายคือ แอร์เอเชีย ของมาเลเซียนะครับที่ได้มีการหยุดทำการบินลดเที่ยวบินไปกว่า สองพัน ถึง สามพัน เที่ยวบินนะครับ ซึ่งถือว่าวิกฤตค่อนข้างที่จะหนักนะครับ ขณะที่สายการบินไชน่าแอร์ไลน์ก็ได้มีการลดเที่ยวบินในเดือนมีนาคม สามพัน เที่ยวบิน เดือนเมษายนกว่า สองพัน เที่ยวบิน ซึ่งถือว่าเป็นวิกฤตการณ์ที่ค่อนข้างได้รับผลกระทบอย่างหนักในสถานการณ์ของอุตสาหกรรมการบินระหว่างประเทศนะครับ ขณะที่เราจะมาดูนะครับว่าในส่วนของประเทศไทยค่อนข้างได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับ เนื่องจากว่าได้มีการหยุดทำการบินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเป็นต้นมา ขณะที่ได้มีการทำการบินในไทยเพียงแค่สองสายการบินนะครับ หลังจากที่ได้มีการหยุดทำการบินภายในประเทศ ก็คือสายการบินนกแอร์และไทยเวียดเจ็ตนะครับ ซึ่งถือเป็นสองสายการบินที่ทำการบินในช่วงที่ได้มีการหยุดทำการบินภายในประเทศนะครับ แต่ได้มีการทำการบินประมาณ สิบสอง จังหวัดนะครับ ขณะที่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมได้มีการเปิดให้ทำการบินทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ยังคงมีการยกเลิกการบินระหว่างประเทศ ซึ่งถือว่าสายการบินในประเทศของไทยเริ่มกลับเข้ามา เริ่มต้นในการดำเนินธุรกิจสายการบินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะที่หลังจากที่มีการปิดไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งผลกระทบอย่างหนักจากอุตสาหกรรมการบินไม่เฉพาะสายการผลิตเท่านั้น พนักงานหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับสายการบินได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับ เราไปฟังเสียงของทางตัวแทนนักบินดูนะครับ
อ๋อในตัวสายการบินเองเนี่ย เขาก็ต้องลดต้นทุนนะฮะเพราะเครื่องจอดแล้วเนี่ยไม่มีรายได้เลยรายได้เป็นศูนย์เกือบเป็นศูนย์นะฮะจะมีบางสายการบินที่รับบินขนส่งสินค้าบ้าง นะครับ ในส่วนที่เขาจะต้องประหยัดเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องของค่าบุคลากร นั้นบุคลากรทางด้านการบินเนี่ยในทุกสายการบินหรือในทุกกิจการที่เกี่ยวกับการบินเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถูก ปรับลดค่าตอบแทน ซึ่งก็ตามปริมาณงานที่มันลดลงนะฮะรายได้เนี่ยมันเป็นสัดส่วนก็คือนอกจากเงินเดือนแล้วจะมีเบี้ยเลี้ยงที่ออกไปทำงาน เวลาเขาไม่ทำงานเนี่ยบางคนรายได้หาย เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้คือได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะครับ
ขณะที่เมื่อเรามาดูนะครับว่ารายได้ของผู้ที่ทำงานด้านสายการบินได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับ เราจะมาจำแนกเห็นนะครับว่านักบินและแอร์โฮสเตสในแต่ละเดือนได้รับรายได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ขณะที่นักบินนะครับพบว่าเงินเดือนของนักบินอยู่ที่ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ขณะที่มีเบี้ยเลี้ยงพิเศษนะครับ ก็คือชั่วโมงบินจะสามารถได้รับพิเศษชั่วโมงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง สองพันห้าร้อย บาทต่อเที่ยวบินนะครับ ซึ่งเป็นรายได้เสริมของนักบินทุกคนนะครับทำให้รายได้แต่ละเดือนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท แล้วแต่ชั่วโมงบินด้วยนะครับ ขณะที่แอร์โฮสเตสหรือลูกเรือจะมีรายได้เงินเดือนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ และจะมีชั่วโมงบินถ้าเป็นสายการบินของการบินไทยอยู่ที่ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อชั่วโมง และเป็น low cost จะอยู่ที่ สี่ร้อย ถึง เจ็ดร้อย บาทต่อชั่วโมงนะครับ คือรายได้เสริมของลูกเรือหรือแอร์โฮสเตสจะอยู่ที่ประมาณรวมแล้ว ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ แต่รายได้ส่วนนี้ได้ขาดหายไปนะครับ เนื่องจากว่าวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ครั้งนี้ทำให้ไม่สามารถทำการบินได้ รายได้ส่วนนี้ได้หายไป จึงได้รับผลกระทบอย่างหนักจากโควิดครั้งนี้นะครับ ขณะที่ แปด สายการบินในไทยนะครับ ได้ทำเรื่องให้รัฐบาลในการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลนวงเงินกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยแบ่งเป็นสายการบินบางกอกแอร์เวย์ สามพัน ล้านบาท สายการบินไทยแอร์เอเชีย สี่พันห้าร้อย ล้านบาท ไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ สามพัน ล้านบาท ไทยไลออนแอร์ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ไทยเวียดเจ็ต เก้าร้อย ล้านบาท ไทยสมาย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท นกสกู๊ต สามพันห้าร้อย ล้านบาท และนกแอร์ สี่พัน ล้านบาท เพื่อเป็นการพยุงอุตสาหกรรมการบินของแต่ละสายการบินนะครับ ขณะที่ผลกระทบด้านการท่องเที่ยวจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้นักท่องเที่ยวลดลง โดยจำแนกนักท่องเที่ยวที่เข้าไทย พบว่าเดือนมกราคมยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา สามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น คน เพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดหก และเมื่อเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์กลับลดลงถึงร้อยละ สี่สิบสาม มีนักท่องเที่ยวเข้าไทย สองล้านคน และลดลงถึงร้อยละ เจ็ดสิบหก ในเดือนมีนาคม ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเพียง แปดแสนสามหมื่น คน ทำให้รายได้ปรับลดลงเช่นกัน โดยเมื่อเดือนมกราคมมีรายได้เข้ารัฐ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท ลดลงร้อยละ สามจุดหก เดือนกุมภาพันธ์มีรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน ล้านบาท ลดลงร้อยละ สี่สิบสี่ และเดือนมีนาคมมีรายได้เพียง สี่หมื่นสองพัน ล้านบาท ลดลงมากถึงร้อยละ เจ็ดสิบหก ทำให้ตัวเลขนักท่องเที่ยวในไตรมาสแรกของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทย หกล้านเจ็ดแสน คน ลดลงร้อยละ สามสิบแปด หรือประมาณ สี่ล้านหนึ่งแสน คน เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขณะที่ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยทั้งสิ้น สามสิบเก้าล้านแปดแสน คน สร้างรายได้กว่า หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท ทั้งนี้ไทยได้ใช้มาตรการในการปิดน่านฟ้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ถึง สามสิบ เมษายน เพื่อหยุดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ได้หารือ ยี่สิบ สายการบินทั้งไทยและต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทย เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดทำการบิน แต่ต้องเว้นระยะห่างที่นั่งในสายการบิน แบ่งโซนที่นั่ง และมีข้อจำกัดระหว่างการบิน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ถือว่าได้มีการเริ่มต้นบินภายในประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นต้นมา แม้ว่าจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แต่ว่าถือว่าเป็นการเริ่มต้นของอุตสาหกรรมการบินในขณะนี้ แต่ยังคงเป็นการบินภายในประเทศเท่านั้นนะครับ ขณะที่อุตสาหกรรมการบินทั่วประเทศ หรือว่าระหว่างประเทศยังคงมีการหยุดทำการบินอย่างต่อเนื่องนะครับ ขณะที่ไทยปิดน่านฟ้าถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ ข่าวดึก Special สัปดาห์นี้ลาไปก่อนครับ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ